ส่องบรรยากาศห้องพักในฮ่องกงที่รวมห้องนอนห้องครัวและห้องน้ำไว้ในห้องเดียว ช่างภาพหนุ่มที่มีชื่อว่าเบนนี่แลมได้ถ่ายทอดบรรยากาศห้องพักในฮ่องกง ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของคุณภาพชีวิตที่ประชากรชาวฮ่องกงต้องเผชิญอยู่ให้คนทั่วโลกได้เห็นกัน ประเทศฮ่องกงนั้นมีพื้นที่จำกัดห้องพักขนาดใหญ่จะมีราคาค่าเช่าแพงมาก ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งต้องเลือกอยู่ในห้องพักแบบที่รวมห้องนอน ห้องครัวและห้องน้ำไว้ในห้องเดียว ห้องพักจะเป็นยังไงไปดูกันเลย